สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาดูมนุษย์ประหลาดกันนะอย่างแรกที่เขาจะทำให้ดูก็คือทำจมูกบานครับผมจมูกบาน เงียบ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  ต่อมาเขาก็จะ กระดิกหางไอ้กระดิกหูครับกระดิกหูกระดิกหูครับ อันแน่กระดิกหูได้ด้วยอ่ะอีกข้างครับอีกข้างครับ งึบงึบงึบโอ้กระดิกได้จริงด้วย สามารถต่อไปเขาจะห่อลิ้นทำลิ้นสามแฉกให้ดูนะครับทำลิ้นสามแฉกครับ แวบ โอ้โห ดูดิครับเขาทำลิ้นสามแฉกฟันเขาก็หล่อด้วยครับ ทำลิ้นดีๆครับแล้วลิ้นเยอะๆครับมองไม่เห็นลิ้นครับลิ้นสามแฉกครับ โอ้โห ลิ้นน่าเกลียดมากเลย ทำอะไรต่อครับ
ยักคิ้วค่ะ
ยักคิ้วครับยักคิ้ว เงียบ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  โชว์ความสามารถพิเศษสุดท้ายนะครับเขาจะทำตาเหล่ครับผมตาเหล่ครับ
บ๊ายบาย